ยังอยู่กับดิฉันชิสานาราภัทรายศนะคะในช่วงของ Vision Talk นะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะคะเป็นเรื่องราวของคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะที่คลอดลูกออกมาแล้วลูกได้รับความพิการจากความผิดพลาดทางการแพทย์นะคะแต่ว่าโรงพยาบาลนั้นไม่ได้ให้ความรับผิดชอบใดๆนะคะจึงเป็นที่มาของการเรียกร้องแล้วก็ต่อสู้นะคะแล้วก็มีการฟ้องร้องเกิดคดีความมากมายนะคะหลายๆคนก็เรียกเธอว่าแม่พระนะคะแต่ว่าในวงการแพทย์นะคะเรียกเธอว่านางมารร้ายนะคะและคุณแม่ท่านนี้เองนะคะก็กลายเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบนะคะของการเรียกร้องสิทธิของผู้ป่วยอย่างเข้มแข็งจนถึงทุกวันนี้นะคะจากเรื่องส่วนตัวก็กลายเป็นเรื่องส่วนรวมแต่ว่าจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกับเธอคนนี้เลยดีกว่าค่ะคุณปียนันท์นะคะล้อเสริมวัฒนาค่ะหรือว่าพี่อุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่อุ้ยนะคะพี่อุ้ยค่ะจากเรื่องราวที่ได้เกิดมาเมื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้คิดว่าหลายๆคนที่คอยติดตามหรือว่าเคยได้ยินมาบ้างแล้วก็จะทราบเรื่องบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มตอนแรกเลยที่เกิดเรื่องจากตอนที่ข้ามมาตอนที่ได้คลอดไปคลอดบุตรที่โรงพยาบาลนั้นๆนี่ตอนแรกเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
คือลูกชายเป็นลูกชายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่เองเป็นหญิงท้องแรก
ค่ะ
แล้วก็ลูกเนี่ยน้ำหนัก 4 กิโลครึ่งขีด
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในท่าคลอดที่ผิดปกติคือนอนหงายออก
นอนหงายออกค่ะ
ค่ะในทางการแพทย์ต้องผ่าออกเท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าคุณหมอไม่ได้ดูมาคุณหมอไม่ได้มาตรวจครรภ์ก่อนเข้าห้องคลอด
ค่ะ
แล้วก็สั่งให้ยาเร่งคลอดทางโทรศัพท์ ซึ่งเป็นการรักษาที่ผิดมาตรฐาน
ค่ะ
วิชาชีพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อคุณหมอมาถึงตอน5 ทุ่มกว่าก็เอาเครื่องมาดูด แต่ทีนี้ด้วยความที่เด็กอยู่ในท่าคลอดที่ผิดปกติก็ดูดตรงท้ายทอย
ค่ะ
ก็
อืม
ท้ายทอยก็มีก้อนห่อเลือดก้อนใหญ่
ค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นคุณหมอก็เอาไปผ่าตัดทำคลอด
ค่ะ
หลังผ่าตัดก้อนห่อเลือดละลาย ลูกชายก็ตัวเหลืองจัด คุณหมอก็เอาไปถ่ายเลือดทางสายสะดือ
อืม ค่ะ
ทีนี้การถ่ายเลือดทางสายสะดือทางการแพทย์เขาบอกว่าให้ระมัดระวังการติดเชื้อไปที่ข้อสะโพก
อืม
ซึ่งลูกพี่ก็ติดเชื้อที่ข้อสะโพกจริง
ค่ะ
ตรงกับตำราแพทย์เป๊ะเลย
ค่ะ
แล้วก็คุณหมอไม่ได้ให้แม้แต่ยาปฏิชีวนะ ก็เม็ดเลือดขาวสูงถึง
อืม
20,200 ตัว
ค่ะ
ค่าบิลิรูบินสูงมาก แล้วก็
อืม
เม็ดเลือดขาวสูงถึง 20,200 ตัวเนี่ยห้องแลบทำ
ค่ะ
repeat ซ้ำรายงานคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอไม่ได้ให้แม้แต่ยาปฏิชีวนะ เด็กก็เลยต้องพิการข้อสะโพกไม่มี
ค่ะ
หนองเข้าไปกินข้อสะโพกซ้ายนะคะ
อืม
สลายไปหมด
อืม
แล้วก็แขนหัก
ค่ะ
ต้นแขนซ้ายหัก แล้วก็ข้อไหล่ก็หลุด แล้วก็ข้อไหล่ก็เสียหายเหมือนข้อสะโพกซ้าย ทุกวันนี้ลูกชายพี่มี รอยเครื่องดูดตรงท้ายทอย
ค่ะ
แล้วก็ข้อสะโพกไม่มี
ค่ะ
แขนก็แกว่งเป็นวงกลมไม่ได้นั่งขัดสมาธิไม่ได้แล้วก็
อืม
ความไม่เท่ากันของขาเนี่ย ทุกวันนี้ลูกชายพี่อายุเกือบ22ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ ห่างกันหลายนิ้วอะค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วอายุ20เขาต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมทุก10 ปี
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าณปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ผ่าตัดเนื่องจากคดีความยังคาราคาซังกันในศาล
อืม ตอนนี้ลูกชายอายุเท่าไหร่ละคะ
21ค่ะ
21คือคนความจริงแล้วควรจะผ่าตัดเมื่อ
20
20แต่ก็ผ่านมาโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่ายังติดในเรื่องของคดีความอยู่
จริงๆแล้วจะผ่าก็ได้นะคะใช้สิทธิ์บัตรทองได้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ความที่เขาเคยติดเชื้อในข้อสะโพกเนี่ย
ค่ะ
จะต้องใช้ข้อเซรามิกหรือข้อไทเทเนียมซึ่งสิทธิบัตรทองไม่ครอบคลุมถึง
อืม อืม
ราคาแพงมากค่ะ
ค่ะ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ยังไม่ได้มีการนำน้องไปผ่าตัด
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่องตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพี่อุ้ยเองได้มีการเขาเรียกว่าสู้เพื่อลูก ถามหาความยุติธรรมของเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรียกได้ว่าเป็นสิทธิ ที่ในเรื่องของผู้ป่วยกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นความเป็นมาเป็นยังไงบ้างคะพี่อุ้ย
คือเริ่มต้นนี่พี่ก็เหมือนชาวบ้านทั่วไป
ค่ะ
สมัยก่อนแพทยสภาเนี่ยยังไม่รู้จักเลย
ค่ะ
แล้วก็ พี่ก็ไปเรียกร้องที่หน้าโรงพยาบาลไปถือป้ายประท้วงเขา
อืม ค่ะ
หลังจากไปขอพูดคุยเพื่อไกล่เกลี่ยว่าให้เขารับผิดชอบเงินทองพี่ก็ไม่ได้เรียกร้องนะคะทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้เสนอแต่ว่าเขาปฏิเสธ
ค่ะ ค่ะ
เขาโยนความผิดมาให้พี่ว่าพี่เอาลูกออกจากโรงพยาบาล
อืม อื
ทั้งที่
ม
ภายหลังเนี่ยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็มีมติแล้วว่าโรงพยาบาลละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง
ค่ะ อืม
ผิดแล้วก็คณะกรรมการแพทยสภาที่ตัดสินว่าเป็นคดีไม่มีมูลก็ผิดด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็เท่ากับว่า เขาผิดแต่ว่า เขายังฟ้องพี่กลับด้วยว่าทำเสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม
เรียกค่าเสียหาย100 ล้านบาททั้งแพ่งทั้งอาญา
ตอนนั้นก็เลยเป็นข่าวโด่งดังกันมาทีเดียวสื่อมวลชนหลายขนาดให้ความสนใจแต่ว่าตอนนั้นทราบว่าพี่อุ้ยเองก็ไม่ได้มีฐานะที่ร่ำรวยเหมือนคนอื่นแต่อย่างใดนะคะตอนนั้น
ค่ะ
เรียกได้ว่าสิ้นเนื้อประดาตัวเลยเพราะว่าต้อง มีการยึดบ้านด้วย
ใช่คือก่อนหน้านั้นอายุ 28 นี่ก็พอมีฐานะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนเริ่มมีลูก
ค่ะ
แต่หลังจากเรานำคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว มีค่าธรรมเนียมศาลมีค่าทนายมีค่าเดินทาง
ใช้เงินเยอะอ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีค่ารักษาลูกด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเราใช้สิทธิ์ของเราเองไม่ได้ใช้สิทธิ์สมัยก่อนไม่มีสิทธิ์บัตรทอง
ค่ะ ค่ะ
ประกันสังคมก็ไม่มีแล้วเราไม่ได้เป็นข้าราชการด้วย
ค่ะ
ออกเองทุกบาททุกสตางค์เท่าไหร่ก็ทุ่มให้ลูกหมด
อืม อืม
หมดตัวเลยค่ะบ้านเบิ้ลโดนยึดหมด
ค่ะ อืม
สิ้นเนื้อประดาตัว
และตอนนั้น ตัวน้องเองตัวลูกชายเองก็ได้รับการรักษามาเรื่อยๆก็ยังไม่ได้มีอาการดีขึ้นแต่อย่างใด
พี่ต้องทุบขาให้ลูกก่อนนอนทุกคืนแรงๆเนี่ย10 กว่าปี
เพื่อเพราะว่าน้องยังไงคะปวด
เขาปวดเพราะเขาเคยติดเชื้อในกระดูก
อืม อ๋อค่ะ
แล้วเขาผ่านการผ่าตัดครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยตั้งแต่ขวบครึ่งถึง3 ขวบครึ่ง
ขวบครึ่งถึง3 ขวบครึ่ง
ผ่าตัดครั้งแล้วครั้งเล่า
เรียกว่านับไม่ถ้วนเลยทีเดียวในเรื่องของการผ่าตัด
ค่ะ
โอ้โห เป็นเด็กที่ยังเล็กมากๆอืม
มันทุกข์ทรมาน สมัยก่อนพี่นี่เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก
อืม
มัน เราไปเรียกร้องหน่วยงานไหนก็ไม่ใช่ว่าเรียกร้อง
ค่ะ
ครั้งเดียวนะคะ
ค่ะ
ไป กี่หน่วยงานในประเทศไทยพี่ไปหมด
ค่ะ แล้วในเรื่องของอย่างที่พี่อุ้ยพูดมาเมื่อสักครู่นี้ว่า เราไปฟ้องเขา ไปฟ้องทางโรงพยาบาลนั้นนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเราเองก็โดนทางโรงพยาบาลฟ้องกลับมาเหมือนกัน
ฟ้องปิดปาก
ฟ้องปิด
ฟ้องแก้เกี้ยว
ฟ้องปิดปาก
เพื่อให้เราหยุด
ค่ะ
เพื่อให้เราหยุดทีนี้เราก็ไม่หยุดเพราะว่าเราเห็นความเจ็บปวดอยู่ต่อหน้าทุกวันลูกเรา
ค่ะ ค่ะ
suffer ทุกวัน
ค่ะ
เขาหยุดเราไม่ได้หรอก
ค่ะ
แต่ว่า เราฟ้องเขาเราก็ไม่ชนะนะคะ
อืม
ไม่ชนะแพ้เทคนิค เขาสู้เรื่องอายุความ
อืม
เราก็สู้ว่าเป็นแพ่งเกี่ยวเนื่องอาญาอายุความ10 ปีแต่ว่าศาลฎีกาก็
ค่ะ
พิพากษาว่า เราบรรยายไม่ครบองค์ประกอบคดีอาญา
อ
เราก็เคารพนะคะเคารพกติกาแต่ว่าเมื่อปี51ฟ้องเขาใหม่
ืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า กระดูกสันหลังน้องเซนทรุด ทีนี้มีพรบวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคมาตรา13เขาบอกว่าฟ้องใหม่ได้
อืม ค่ะ
ก็ฟ้องก็ตอนนี้อยู่ศาลฎีกายังไม่มีการรับฟ้องค่ะ
อืม อันนี้เป็นเรื่องของทางด้านชั้นศาลคือพี่อุ้ยเองก็คิดว่ามาฟ้องก็คงจะคิดว่าท่านบารมีจากศาลนั้นๆน่าจะคุ้มครองแล้วก็ให้ความเป็นธรรมให้ความยุติธรรมกับเรานะคะแต่ว่าหลังจากตอนนี้ก็น่าจะเห็นได้ชัดว่า คดีใดๆก็ยังไม่ได้มีการ ไกล่เกลี่ยยังไม่ได้มีการพิสูจน์เลย
ยังไม่ได้พิสูจน์ข้อเท็จจริง แม้แต่คดีเดียวคือทุกวันนี้สู้ด้วยใจที่ว่างเปล่าไม่เครียดแล้วค่ะ
อืม
ทำใจได้
ทราบว่าก่อนหน้านี้ที่มีการฟ้องร้องมีการเรียกร้องสิทธิต่างๆเพื่อลูกเนี่ยพี่อุ้ยแทบจะ คิดสั้นกันเลยทีเดียว
หลายครั้ง
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังแล้วผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง
ปัญหา มันรุมเร้ารอบด้าน
ค่ะ
ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องสามีที่ตกงาน
ค่ะ
เขาไปอเมริกาก็ไปตกหลังคาหลังหัก
อืม
เรียกว่า เงินเนี่ยแทบไม่ติดบ้านแล้วลูกก็ยังเล็กต้องเรียนแล้วก็คดีความก็แพ้บ้านก็โดนยึดเขาก็มาไล่ทุกวัน
อืมค่ะ ค่ะ
นะเผอิญ
ค่ะ
ช่วงนั้น ทางรายการถึงลูกถึงคน
ค่ะ
ทางรายการเจาะใจเนี่ยเขาเชิญไปออก
ค่ะ
ก็มีผู้ชมทางบ้านเขาถ่ายบ้านให้
อื
แล้วก็เอาสามีกลับมาแล้วให้งานทำ
ม ค่ะ
ครอบครัวเราก็เหมือนมีที่พิงหลังอะค่ะ
ค่ะ
จากการออกสื่อเนี่ยพี่ก็พบว่าคนไข้ในประเทศไทยเนี่ย ที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกับพี่เนี่ยเยอะมากๆพี่รับโทรศัพท์แทบไม่ได้กินข้าวอะ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ณวันนั้นที่พี่ไปออกสองรายการเนี่ยพี่สู้มาได้ประมาณ11ปี
ค่ะ ค่ะ
สู้เพื่อตัวเองอย่างเดียวเหมือนม้าที่ถูกปิดตาให้วิ่งอะ
ค่ะ
สู้อย่างเดียวเลย พอได้เห็นความทุกข์คนอื่นก็ความคิดพี่ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วหลังจากที่สามีกลับมามีรายได้มีอะไรเงี้ยเราก็ผ่อนคลาย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เลยเริ่มช่วยคน
อืม ก็เลยเป็นที่มาของการที่หลังจากเกิดเรื่องเองทางหลายๆคนที่มีคดีหรือว่ากรณีคล้ายๆกันหรือว่าคล้ายคลึงกันก็หลั่งไหลที่จะโทรเข้ามาให้ขอคำปรึกษาจากพี่อุ้ยมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าหลายๆคนอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเรียกพี่อุ้ยเป็นแม่พระแต่ในขณะเดียวกันทางวงการการแพทย์นี่ก็ชิงชังเราเหลือเกินเพราะว่าเขาเรียกว่าเราว่านางปีศาจร้ายนะคะนี่ก็เป็นที่มาของ
ค่ะ
ที่พี่อุ้ยได้เขียนหนังสือเรื่องนางปีศาจร้ายในสายตาหมอด้วยนะคะก็เป็นการเปิดเผยเรื่องจริงให้กับหลายๆคนรู้ใช่ไหมคะและหลังจากการเรียกร้องความเป็นธรรมในครั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นมีการเรียกร้องนี่มัน มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะได้เพราะว่าเห็นว่าทางคุณหมอเองก็ออกมาประท้วงทางพี่อุ้ยเองก็ไปประท้วงเขาคืนเหมือนกัน
หมายถึงเรื่องส่วนรวมนะคะ
ค่ะ
คือวงการแพทย์ไทยไม่เคยชินกับการที่คนไข้จะลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์
ค่ะ
คือเรายก วิชาชีพแพทย์นี่ให้เป็นชนชั้นสูง
ค่ะ
ซึ่งเรามักจะแตะต้องไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าในวงการแพทย์เองเนี่ย ต่อสู้นานวันเข้าพี่ก็รู้ว่ามีสองด้านด้านมืดกับด้านสว่าง
ค่ะ ค่ะ
ด้านมืดเนี่ยมีอิทธิพลสูงมาก
ค่ะ
แล้วก็ เมตตาปราณีเนี่ยไม่ค่อยมี
อืม
แม้ว่าจะ มีความผิดพลาดเนี่ยเขาก็ปกปิด
ค่ะ
ซุกซ่อนความผิดพลาดไว้ใต้พรมเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งภายหลังเนี่ยพี่ไปประชุมร่วมกับองค์การอนามัยโลกก็ได้ข้อมูลมาว่า
ค่ะ
โดยสถิติแล้วเนี่ยที่อเมริกามีคนไข้ตายจากความผิดพลาดที่ป้องกันได้เนี่ยประมาณ 98,000 ถึง 180,000 คนในปี 2543 เราก็เอา
ค่ะ ค่ะ
4 หาร
อืม
ประมาณการว่าคนไข้ไทยตายประมาณ 25,000 ถึง 47,500 คนต่อปี
จากความผิดพลาดทางการแพทย์
ความผิดพลาดที่ป้องกันได้
ที่ป้องกันได้ด้วย
ไม่นับเดี้ยงกับพิการ
อื ม
ซึ่ง คนไทยเนี่ย โดยปกติก็ยอมจำนน
ค่ะ
ไม่ค่อยกล้าสู้ แต่ของพี่อุ้ยเนี่ยพี่อาจจะไม่ใช่คนแรกที่ลุกขึ้นสู้
อืม ค่ะ
แต่ก็พี่ก็เป็นคนที่ต่อสู้ได้ยืนหยัดยาวนาน
อืม
จนเป็นหลักให้เพื่อนพี่ไม่ได้เก่งนะคะเพราะว่ามันเหมือนคนที่ถูกถีบให้ตกบ่อจระเข้อะไม่ว่ายมันก็ตาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ต่อสู้นานวันเข้าก็มีนักกฎหมายมีคุณหมอที่มีใจเป็นธรรม
ค่ะ
เขามาให้ความช่วยเหลืออยู่ข้างหลัง
ค่ะ
อยู่ข้างหน้าก็มี
ค่ะ
ก็เราก็เลยรวมกลุ่มกันตั้งชื่อว่าเป็นเครือข่ายผู้เสียหายทางการแพทย์
อืม
ช่วยเหลือคนไข้ไทยทั่วประเทศทุกสิทธิ์
ค่ะ
ไม่ว่าใคร คือความเสียหายมันไม่เคยเลือกชนชั้นไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยไม่เลือกอาชีพนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดนี่ก็เกิดขึ้นกับคุณเอสกลสนธิรัตน์นักข่าวนักช่างภาพเนชั่นที่ล้มในสภา
ค่ะ ค่ะ
ก็ตกเป็นผู้เสียหายทางการแพทย์ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเรารวมกลุ่มกันนับจำนวนไม่ถ้วน
อืม
ที่ช่วยคนมาได้ ปีนี้เข้าปีที่11แล้ว
ค่ะ
ช่วยฟรี ไม่เคยเอาสตางค์ใครแม้แต่สลึงเดียว
ค่ะ อืม
คุณหมอที่ปรึกษาเครือข่ายก็คุณหมอเทพเวชวิสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
ท่านก็ให้เป็นที่ปรึกษาเราฟรีไปเป็นพยานในศาล
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการต่อสู้เรื่องพวกนี้ก็เสี่ยงและอันตรายเพราะว่าเวลาบางทีคนไข้เขาตกลงกันได้แล้วเนี่ยแต่ความเกลียดชังอยู่ที่เรา
ค่ะ อืม
ทั้งที่เราไม่ได้จ้องจับผิดแพทย์ เราเพียงแค่อยากเรียกร้องสิทธิ์เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่มีระบบชดเชยความเสียหาย
ค่ะ
มีแต่คนไข้บัตรทองที่มีเงินช่วยเหลือเบื้องต้นตามมาตรา
ค่ะ
41 เท่านั้น
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวกำลังเข้มข้นมากเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมารับรู้เรื่องราวนี้ในช่วงหน้าค่ะ